สวัสดีครับผม วันนี้กะ บรรยากาศ เศร้าๆเนาะครับผม เศร้าๆสดชื่นคือเก่าครับผมกะสิพาไอ้ มาหากินเนาะสิพาไปยามเอ่อตุ่มดักกุ้งครับ มีดักกุ้งไว้เอ่อ ตามคลอง คลองทางหลังนี่ครับ ไปไปเบิ่งกันว่าจะหมานหรือบ่หมานเนาะครับผมมื้อนี้ นี่มาถึงแล้วคลอง ใส่น้ำคลองไปเรื่อยๆนี่แหละครับ โอ้ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นเนาะแสงกระทบผิวน้ำสวยงามครับ บรรยากาศเศร้าๆ มาถึงหลังแรกแล้วครับผม อยู่ เห็นแต่ฝ้าๆน้ำเงินเนาะใต้น้ำเดี๋ยวจะยกขึ้นให้เบิ่งครับว่าจะหมานหรือบ่หมาน จะเป็นยังไงเนาะหลังแรก ได้ก่อยบ่ อือหือ อุ้ย สุดยอดเลยครับโคบเก็บโคบเก็บเลย โอ้ พี่น้องเอ้ย หลังเดียวพ่อก่อยเลยครับ โอ้ มัน โอ้หลังเดียวพ่อก่อยเลยนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย กุ้งสดๆเต้น ส่องเข้าไปในหูนี่ ยังเห็นเลยครับ ถือว่าหนาหนาหนาครับหลังนี่ โอ้ หลังต่อไป เห็นแต่จุกเป็นเอ่อ สีน้ำเงินอยู่เนาะ ลงไปเอาไกลๆ น้ำใสๆบรรยากาศสดชื่นครับปลากระไร หมานหมานคือหลังแหลกวะเนาะหลังแหลกยกขึ้นสวดเลยเด้พี่น้อง อืม บ่ผาดบ่ผาดคือกันครับ บ่ผาดบ่ผาดแต่ละหลังโอ้ย หลังนี่ก็หลายหลายหลาย <coughs> คุณ โดด ฟังแต่เสียงโดดนี่ก็หูเลยล่ะครับว่าหลาย บรรยากาศไปนั่งเช้า เมื่อกี้เอาขึ้นไปสองหลังเรา พ่อไก่แล้วครับสมาสองหลัง หลังต่อไป หลังที่สามอยู่หนุนเลยครับ ใหม่ทับใบพร้อมยานมันลอย บ่ทำบ่ใหม่ทับมันเด้งขึ้น โอ้โห พี่น้องเอ้ย เอาโดดออกหูก็มี มื้อนี้ตุ่มแต่ละหลังเนาะ กุ้งแต่ละหลังนี่ สุดยอดเลยครับ ตายตายตาย อุดมสมบูรณ์เนาะครับหาอยู่หากิน เอาขึ้นมา สามหลังแล้วโอ้ยแต่ละหลัง โดด โดดโคบเก็บโคบเก็บเลย มีอีกครับยามไปเรื่อยๆ เขาเขาก็ งามจะเนาะครับ เบิ่ง ห่วง ใหญ่ๆลมๆ ปลาก็บ่อนดีในปลาเขา นี่อันนี้เขา ใส่รอบไว้เนาะครับผม ปลามันจะ อ่า ลงจากหน้าเขานี่แหละครับ ก็จะลงมาคล้องเขาก็ใส่รอบดักไว้ เอาก็หากินของเฮาเนาะบ่ไป เปิดไปยังของเขา มาเบิ่งตุ่มหลังต่อไป ใส่อยู่จมน้ำเลยครับ เป็นไงบ้างเนาะหลังนี้ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ เราลุ้นน้ำกัน นี่ โอ้ สะอ่อนน้ำเด้ครับพี่น้องเอ้ย แต่ละหลังเนาะ มีแต่ตัวสดๆงามๆเลยล่ะครับ เบิ่งเนี่ย ให้เบิ่งไกลๆจ้าๆครับ แสงพระอาทิตย์เลยครับ มานๆมือนี่ หลังต่อไป นี่ หลังต่อไป ใส่ไว้นี่เลยไม้ทับไว้ หนามใสมากเลยกุ้งก็ใส นาน บ่มีผิดหวัง แต่ละหลัง เขาดีขนาด สดๆ โอ้ มันหมาน ปลาหลายครับผม น้ำข่างตะฟัง แบบแบบพวกตีเหยื่อปลอมเนาะเอาเบ็ดฝรั่งมาตีนี่ ได้เลยเด้ครับนี่ ปลามันตีเออพวกปลาหน่อย เสียงปัวพาพาพาอยู่ ปลาขึ้นตัวงาม เบื้องหลังต่อไปครับผมสำหรับ ดักกุ้งของเรา หรือว่าแต่ละหลังก็บ่ บ่พลาดเลยเนาะยกขึ้น เบื้องหลังนี่ นั่น อีกเช่นเคยครับผม ฟังเสียงเอาก็รู้โอ้โอ้โอ้ หมื่น ฟังเสียงก็รู้ เอ้าโดดออกก็มี เออโดดไปโดดมาออกได้เนาะ หลังต่อไป สดชื่นอากาศเนี่ยมื้อเช้า กับน้องน้ำ นี่เลยมากล่องทับไว้ มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ ไม่ผิดหวัง เอา เอ๊โดด ออกได้คือกันเนาะ ไม่ผิดหวังครับเห็นเนาะ กุ้งใสๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวจะไปเทร่วมอยู่บ้านให้เบิ่งเนาะ ยามให้ครบก่อนแล้วอีกสองหลังครับ อืมออกอีกแล้ว พระอาทิตย์เริ่ม ขึ้นสูงแน่แล้วครับ ก็ ก็ตอนนี้ก็เกือบเจ็ดโมงนี่ครับเจ็ดโมง เสียงนก เสียงนกเสียงกาแซวเลยครับ หลังต่อไป อย่าปกไว้ อึบ อึบอึบอึบ อึบ อึบ มีตัวไหมหนอ อือหือ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม ความมันนี่เหมือนเดิม ความมันนี่เหมือนเดิมเลยครับ สุดยอด พอได้ไปแบ่งกันเนาะ นี่ครับมาถึงหลังสุดท้ายแล้วครับใส่ไว้ ลอง ลองเบิ่งเนาะหลังสุดท้ายนี่ใส่แบบเอ่อ โล่งๆเนี่ยครับบ่ค่อยมีหญ้า ใส่แบบปักไว้โล่งๆเลย พวกหญ้าพวกบัวบ่ค่อยมีมันจะจะเข้าบ่เนาะถ้าเราใส่แบบโล่งๆจังซี่ โอ้เสียงปลาตี อ่ะเบิ่งใส่โล่งๆแบบนี้จะได้บ่ ฮึบ โอ้โห โอ้ โอ้แห้งแห้งหลายเลยครับใส่โล่งๆแบบนี้พี่น้อง อืม เทิงปลาเทิงกุ้งเลยครับหลังนี่ เอาโดดออกอีกเหรอ โอ้หมันหมัน กับบรรยากาศ ไปเดี๋ยวเอ่อไปบ้านเนาะไปเทร่วมบอกให้เบิ่งครับว่ามื้อนี้จะได้หลายปานใด นี่มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะเทเทออกร่วมกันเบิ่งเนาะว่าจะได้หลายปานใดมื้อนี้ สำหรับการเอ่อดักกุ้ง แต่ละหลัง ถือว่า เข้าหลายเนาะ ตอน ตอนยกขึ้นนี่สวัสดเลยเด้ครับจากที่ เห็นในเบิ้งอ่ะ เทออก โอ้ เออ หมัน มันมันหมันเลยครับ นี่ครับผมก็เอ่อ เทออกเรียบร้อยแล้วครับ เทร่วมกัน โอ้ก็ถือว่าได้หลายเนาะครับ พอได้ก้อยเลยละมื้อนี้ พาไปยาม เศร้า บรรยากาศดีๆนำเบิ่ง กุ้ง สดๆเลยครับ โอ้ก้อยเนาะแซ่บๆก็สำหรับคลิปนี้เนาะไปยามตุ่มกุ้งก็ เฮ็ดให้ได้เบิ่งแล้วครับก็ ขอขอบคุณที่รับชมคือเก่าแล้วครับผม ขอจบคลิปแค่นี้ครับสวัสดีครับ